คุณผู้ฟังนะคะสวัสดีวันศุกร์ที่หลายคนเรียกมันว่าวันศุกร์แห่งชาติละกวงเพราะ
ใช่ครับ เพราะเงินเดือนออก
เงินเดือนออกและตรงกับวันศุกร์สิ้นเดือน
ถูกต้อง
แน่นอนนั่นแปลว่าวันนี้หลายคนทำนายว่ารถจะติด
ใช่ครับ
มันมักจะเป็นอย่างนั้นเสมอนะคะแต่สิ่งที่เราคาดการณ์บางทีมันจะไม่จริงค่ะเพราะคุณผู้ฟังบางคนบอกว่าเนี่ยโรงเรียนลูกปิดเทอมฝนไม่ตกซะงั้น นั่นแปลว่าประโยคที่สอดแทรกคือทำไมตกทุกวันวะเนี่ยที่อย่างเงี้ยโรงเรียนหยุดไม่ตกวะ
อืม อืม ๆ จริง จริง จริง
หรือเปล่าคือประโยคนี้หรือเปล่าเป็นไปได้ไหมนะ ในขณะที่ หลายคนส่งข้อความมานะคะสวัสดีวันศุกร์คือแบบศุกร์แบบมีความสุขนะคะเงินเดือนจะออกแล้วอ่ะเนาะ
ครับ
โอเควันนี้คุณผู้ฟังบอกว่าไม่ทักทายชั่วโมงแรกเหรอคะเอาจริงบางวันเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรป่ะคุณผู้ฟัง
<chuckles> ใช่
บางทีที่เงียบๆอ่ะ นึกนะวันนี้จะคุยอะไรมัวแต่สนใจเล็บฉีกอยู่
อืม
คุณผู้ฟังเคยเล็บฉีกไหมพี่กูเคยเล็บฉีกไหม
เคย
เล็บฉีกทรมานไหม
เจ็บ
แปล
อืม
กเล็บเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอวัยวะส่วนเกินนะ
อือฮึ
คือมันมีอวัยวะที่จำเป็นแหละตัวมันอะที่จะต้องปกป้องผิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอมันงอกเป็นแปลว่าเล็บที่ตายถูกป่ะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องตัดทิ้งแต่ผู้หญิงบางคนจะเก็บเล็บไว้เพราะมันคือเรามองว่าสิ่งที่ตายแล้วเป็นเรื่องสวยงามปะกวง
อือฮึ ครับ
ทำให้เล็บมันยาวแล้วก็ทาใช่ไหม
ใช่ๆๆ
สิ่งที่ตามมาคือเล็บฉีก
อืม
ถ้าจังหวะไม่ดีคือเล็บฉีกและเล็บฉีกเนี่ยทุกเพศทุกวัยทรมานหมดเพราะมันเกี่ยว
จริง
ไอ้นั่นเกี่ยวไอ้นี่เกี่ยวแล้วบางทีมันดึงจนแบบโอ๊ยไปโดนเนื้อปะ
ครับ
นะมันคือภาวะทรมานนี่ไงเราควบคุมอะไรไม่ได้สักเรื่อง
อืม ถูกต้องๆ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะอ่ะ วันนี้ถามว่าที่จะคุยอะไรอ๋อไม่รู้จะคุยอะไรหรอกคุณผู้ฟังบางทีมันก็ต้องพัก <laughs> บางทีมันก็ต้องพักบ้างอะไรบ้างจะคุยเรื่องแสงแดดแต่ก็น่าดีนะวันนี้รู้สึกว่า forecast อากาศว่าจะมีฝนนะคะ
อือฮึ
แล้วกรมอุตุก็บอกว่าจะมีฝนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ฝนยังไม่มาให้น่าตกใจในเวลานี้แต่เดาอะไรไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
ซึ่งมันทำให้ อ้อมเป็นคนหนึ่งล่ะที่ไม่ล้างรถ
อืม
จริงๆวันนี้อยากจะล้างรถมากเลยนะ เพราะรถ ไม่ได้เรียกว่าสีที่ควรเป็นสีเดิมอะ
อืม
น่าจะเป็นสีใหม่สีเคลือบ
เคลือบฝุ่น
น่าจะเป็นสีเคลือบ
ครับ
แต่เอ๊ะก็คิด forecast อากาศแบบนี้
อืม
ล้างออกมาแล้วออกมานี่ เจ็บเปล่าๆเพราะว่า
จริง ๆ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเจ็บเปล่าๆก็ยอมขับรถสีเคลือบไปดีกว่าไม่ได้เดือดร้อนใคร
ครับ
ถูกไหมจริงๆมันเดือดร้อนใครถ้าเราขับรถสีเคลือบ
เดือดร้อนเรานี่แหละ
ทำไมเดือดร้อนเราอะ
ก็อาจจะแบบ แหม เขินจัง คนคงมอง <chuckles> ไม่เขินใช่ไหมงั้นสบาย <chuckles>
ไม่เขิน ไม่เคยเขินเราไม่เคยเขินเรื่องขับรถสีเคลือบ
งั้นสบาย
เราเคยเคลือบได้หลายเดือนมาก
อืม
ไม่ติดเพราะว่า รอสงกรานต์บ้างรอหน้าฝนบ้าง
คุณมีเขียนท้ายรถไหม?
ไม่เขียน
คนล้างไปต่างประเทศอะไรไม่มีใช่ไหม?
ไม่เขียนอันนั้นไม่ไหวมุกอย่างนั้นไม่เล่นอย่ามาแตะต้องแล้วตบมือแตกเลยเอา
<laughs>
ถ้ารถเราเราเขียนได้แต่คนอื่นมาเขียนรถเราไม่ได้นะ
ครับ อือฮึ
ถูกป่ะ
อืม
อันนั้นไม่มีสิทธิ์ถูกป่ะ
ถูกๆ
เพราะฉะนั้นนะคะบางทีมันเป็นปัญหาเราหรือปัญหาเขาคุณว่า หลายหลายเรื่องเป็นปัญหาของเราแล้วเราไปโทษเขาป่ะ
ใช่ใช่
อย่างวันนี้อ้อมใส่เสื้อมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาหมดเลยนะ
อืม
อ้อมใส่ว่า
อืม
วันนี้อ้อมใส่ตัวนี้พี่กบ
ครับ
อ่านว่า ไม่ชอบ
ไม่ชอบกูนั่นคือปัญหาของมึงอืม
ถูกไหม
ครับ
อ้อมมีทั้งสองสี
อืม
และเชื่อไหมคะว่ามีคนเคยเป็นห่วงอ้อมว่า
อืม
ใส่เสื้อตัวเนี้ย คิดอะไรในใจหรือเปล่าไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
เอ๋
ถึงต้องใส่แบบนี้คือมันอาจจะมีก็ได้เป็นกลไกปกป้องตัวเองของอ้อมก็ได้ใครจะรู้แต่ปัญหาที่หนึ่งไม่ใช่ปัญหาอ้อมปัญหาคนที่มองนะ
อืม อืม อืม
ถูกไหม
อืม
คือถึงมองด้วยความเป็นห่วงแต่ตัดสินอ้อมไปยัง
อืมอืม
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้หรือเปล่าเป็นไปได้หรือเปล่าใช่ป่ะอยากให้ถอดเสื้อตัวนี้จังเลย
อืมอืม อืม
เดี๋ยวคนจะคิดไม่ดีหรือเปล่าคือมันเป็นความเป็นห่วงแต่มันก็ปัญหาใครอ่ะ
อืม อืม
ก็ถ้ามันเป็นกลไกปกป้องตัวเองของอ้อมอ่ะ
อืม
มันก็อาจจะไม่เป็นไรป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราเห็นใคร อันนี้คุณฟังไม่ได้ว่าอะไรอ้อมนะหมายถึงว่าเขาบอกว่าชอบเสื้อ
อืม อืม
คือก็แล้วแต่คนแต่บางคนก็จะรับไม่ได้เลยก็มีเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นภายนอกอะไรของใครคุณผู้ฟังอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะ
อืม
ไม่ถูกใจ ก็อย่าเพิ่งตัดสินว่าเขาไม่ดี
อืม
และถูกใจก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าเขาดีเหลือเกินป่ะ
อืม
ถูกไหมกวาง
ใช่ครับ
หลายคนดูคนที่แต่งตัวดีนะ
อืม
แล้วบอกเขาต้องเป็นคนดีแน่เลย
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะใช่ป่ะ
อืม
บางทีมันก็ไม่เสมอไปนะคะวันนี้วันศุกร์กับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังแหละมีอะไรจะชวนอ้อมคุยไหมนะพี่กวางเนาะ
อืม
บางทีอ้อมลองไม่ชวนคุณผู้ฟังคุยบ้างไหมแล้วคุณผู้ฟังอ่ะ ไหนลองสิถูกชวนคุยทุกวันอ่ะ
ชวนเราคุยบ้าง
เดี๋ยวถ้าเป็นวันเนี้ยต้องนึกเรื่องคุย
อืม อืม
ชวนได้ไหม
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ